สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆ แบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ท่านไหนที่กำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้นะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อ ซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี 2024 นะครับ มือถือหลายรุ่นก็มีการทยอยปรับลดราคาลงนะครับ เช่นเดียวกันกับมือถือรุ่นนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ มือถือรุ่นนี้ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดตัวแล้วก็วางจำหน่ายในปีนี้ก็คือ 2024 ราคาอยู่ในเรทประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ส่วนการซื้อพร้อมโปรก็เริ่มต้นที่ประมาณ 3,000 ถึง 5,000 บาท ซึ่งราคาแต่ละค่ายมือถือก็จะไม่เท่ากัน คลิปวันนี้ผมสรุปมาให้ทั้งหมดนะครับ ทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ล่าสุดนะครับ เดือนธันวาคมลดราคาเหลือเท่าไหร่ ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังนะครับให้มา 3 ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล เลนส์ 3 ตัวของเขาก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ Wide นะครับ เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ Macro ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็นชิป Samsung Exynos 1280 Octa Core ความเร็ว 2.4 กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.0 สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมให้มา8 GB ROM หรือว่าความจุให้มาเยอะมากๆนะครับ ให้มาถึง 256 GB เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายรูปเยอะ ถ่ายวิดีโอเยอะ หรือว่าลงเกมเยอะ มือถือราคาเท่านี้แต่ว่าให้ความจุมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้มาอึดพอสมควรนะครับ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวได้ด้วยนะครับ 25 วัตต์ ในส่วนของสี Galaxy A25 5G รุ่นนี้ก็มีให้เลือก 2 สีเท่านั้นนะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มหรือว่าเป็นสีดำนะครับ อีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคมปี 2024 นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสเปคดีราคาน่าซื้อนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานั้นจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 ธันวาคม ปี 2024 มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Lazada วันนี้ยังมีโปร 12 12 นะครับ เป็นวันสุดท้ายส่งท้ายจริงๆนะครับสำหรับเซลล์ใหญ่ประจำเดือนนี้ หรือว่าเป็นเซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีก็ว่าได้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ รุ่นนี้ก็แรม 8 ROM 256 GB กล้อง 50 ล้าน จอ 6.5 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือเพียง 8,190 บาทเท่านั้น ราคานี้สามารถใช้คูปองลดเพิ่มได้อีกนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์แรกของ Lazada เลยนะครับ กดเข้าไปแล้วคูปองจะอยู่ที่ด้านล่างสำหรับแคมเปญ 12 12 นะครับ สามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ อาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 6,190 ถึง 7,190 เท่านั้น แนะนำลองกดเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินก็มีหลายแบบให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการผ่อนนะครับ ซึ่งผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ก็จะผ่อนเพียงเดือนละ 819 บาทต่อเดือนเท่านั้น หรือว่าใครที่มีบัตรเครดิตนะครับ ก็ผ่อนผันบัตรเครดิตได้เช่นเดียวกัน รวมถึงการโอนผ่านทางธนาคารนะครับ การจ่ายผ่าน wallet ต่างๆ สามารถทำได้ทั้งหมดในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Banana IT นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับจากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือ 9,999 บาท มีคูปองส่วนลดสำหรับโปร 12 12 วันสุดท้ายแจกให้เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ 2 ของ Lazada ได้เลย สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ขายโดยทาง Lazada โดยตรงนะครับ จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือ 9,666 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จาก Lazada นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ล้าน ราคาไม่เท่ากันนะครับ ส่วนลดก็ไม่เท่ากันด้วย แนะนำกดเข้าไปดูทีละลิงก์นะครับ ร้านไหนส่วนลดเยอะคูปองเยอะ ราคาถูกใจก็สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย แต่ว่าแนะนำร้านแรกนะครับ ราคาถูกมากๆ แล้วก็ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงด้วย ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Samsung Official สำหรับ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือเพียง 9,399 บาทเท่านั้น มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโค้ดลด 15% นะครับ คูปองลด 400 คูปองลด 300 นะครับ แนะนำลองกดเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 447 บาทต่อเดือนเท่านั้น แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมี 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ขายโดยทาง Shopee Super T-Phone 1234 จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือ 9,433 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ซึ่งก็จะมีเป็น A15 5G ด้วยนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 5,550 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 18 เดือน สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน ชอบร้านไหนก็ลองเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,499 บาทนะครับ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 4,499 บาทเท่านั้น เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจนะครับ ซึ่งก็จะมีส่วนลดอย่างอื่นด้วย อย่างเช่นถ้าเรามี True Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกัน ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับ มีหลายแบบหลายราคาให้เราเลือก เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 5,899 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 6,999 นะครับ โปร 699 ราคา 7,699 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 5,899 เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 6,999 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 7,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 5,899 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 5,899 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 6,999 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 นะครับ ราคา 7,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาทเท่านั้น สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ซื้อได้ที่ราคา 5,499 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 999 บาทต่อเดือนขึ้นไปนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 9,999 บาทเท่านั้น ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ ส่วนอีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,699 บาทสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ AIS นะครับ ถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ย้ายค่ายนะครับลดเพิ่มให้อีก 1,000 เหลือ 4,699 บาท รวมถึงสามารถนำ AIS Point มาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ มีให้เลือก 2 สี วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ เป็นโปรใหม่เดือนธันวาคม ส่งท้ายปี 2024 นะครับ ชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ